สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับหนุ่มบ้านนอก Channel นะครับผม อ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่าหนุ่มบ้านนอกได้ทำการติดผ้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม อ่าวาล์วขนาด เจ็ดสิบห้า เซน ใส่ธโน พันแอกนะครับ อ่าแปดสิบเก้าเซนติเมตรครับ นะครับธโนหน่อยสายลันๆนะครับผม มาพี่น้อง ไปรอรับชมไปพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับ มา test เรียบร้อยแล้วครับผมกับจุฬาเจ็ดสิบห้าเซนครับผม ดอกแดงครับผมสายแข็งจังหน่อย กำลังปรับจูนอยู่ครับผม เดี๋ยวอีกสักพักครับ ดันปีกมันก่อน ยังติดเอียงจังหน่อยครับเดี๋ยวลงมาปรับจูนอีกจังหน่อย น่าจะโอเคครับผม มืออาการเพิ่นก่อน โอ้ดวงแรกของหนุ่มบ้านนอกครับจุฬาน้อย บ่ข้าไม่เคยเห็นจุฬาจักเทือครับผม ลอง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 ทำเบิง กะ ขึ้นอยู่เนาะครับแต่ว่าติดเอียง ติดเอียงจังหน่อยเดี๋ยวปรับแก้ไขเพิ่นจังหน่อยครับผม น่าจะโอเคครับ โอ้ยตะเวนกันแย่ตา ถือว่าผ่านอยู่ครับผมเดี๋ยวปรับแก้นิดเดียวครับผม ครับผม ถือว่าผ่านเนาะครับพี่น้อง อ่าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับเป็นเพื่อนกำลังใจกันหนุ่มบ้านนอกครับผม เพื่อ ได้ทำคลิปดีๆออกมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ